ไอ้เหี้ยอัน
เออว่าไงวะ
วันนี้มึงไปไหนมาเนี่ย
กูไปเล่นสงกรานต์มาไอ้เหี้ย
มันไหมล่ะ
แม่งมันเหี้ยเจอแต่เด็กแว้นเต็มเลยเหี้ยแม่งมาเป็นฝูงอ่ะแต่กูก็ดีใจ
ไอ้เหี้ยเด็กแว้นไม่ใช่ควาย
แต่กูก็ดีใจนะมึงไอ้เหี้ยแม่งมีคนเป็นห่วงกู
เป็นห่วงมึงยังไงไอ้เหี้ยเด็กแว้น
มันบอกกูว่ามึงระวังตัวไว้นะครับ
โอ้โหเขาจะตีมึงเลย
เออไอ้จ๋องเมื่อวานน่ะ
เออ
กูไปเที่ยวงานสงกรานต์มาว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงไปไงมาไงล่ะ
ไอ้เหี้ยพาพ่อไปด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงรับพ่อมึงดีวะ
ไม่ธรรมดาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไปนี่แหวกทางให้พ่อกูเลยเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
หวัดดีพ่อกูด้วยโอ้โหหวัดดีทุกคนเนี่ย
ไอ้เหี้ยพ่อไม่ใหญ่ขนาดนั้นเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหใครๆก็บอกเคารพพ่อกูน่ะโอ้โหพ่อ
แม่งใหญ่ขนาด
พ่อจะกราบตีนพ่อกูน่ะเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูจะกล้าคุยกับพ่อไหมเนี่ย แล้วไงวะ
ไอ้เหี้ย พ่อเป็นพระไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยพ่อมึงเนี่ย เชี่ยเอ้ย ใส่ชุดนี้แม่งเหมือนไม่เงาอ่ะ เหมือนขาดราศีไงไม่รู้อ่ะ น้องครับ
ครับผม
พี่รบกวนอะไรอย่างได้ไหมครับ
มีอะไรช่วยพี่
ช่วยแว็กเสื้อให้พี่หน่อยครับ ชุดมันไม่เงาครับ อยากให้เงาเหมือนล้อรถนะครับ ออกไปไหนครับ
อะไรวะเล่าหมดแล้ว
แฮ่ไอ้น้องมองหน้าเอาเปล่า
จะเอาเหรอ
เอามึงเอาเปล่าไอ้เหี้ยมองหน้าโอ้มึงเอาโอ้โห
เอาจริงป่ะล่ะ
ว่าจอกหัวแค่นี้มาท้ากูสัตว์เอ้ย
อย่ามาโป้งหลาย
โอ้โหเป็นไงเป็นไง อ้าว
กิน
กูอยู่บนกูแดกไอ้สัตว์กูแดกเอาไอ้สัตว์
When you gonna stop breaking my heart? I don't wanna be another one.